สวัสดีค่ะน้องกิ๊ฟสามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
สวัสดีครับปาล์มสามเหลี่ยมออโต้ครับ
วันนี้เราทำอะไรกันคะพี่ปาล์ม
เรามาทำคลิปครับ
คลิปอะไรอ่ะวันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นเด็ดๆโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะมาแนะนำนี่เลยค่ะอยู่ด้านหลังกิ๊ฟนี่เลยค่ะอ้าวไปทำอะไรอ่ะ บอกสิว่าอันนี้คือโปรโมชั่นอะไรคะพี่ปาล์ม
อ๋อเป็นโปรโมชั่นกัญชาแลกแสนครับ
ต้นกล้าแลกเงินดาวน์นะคะแลกได้สุดๆถึง
100,000 บาทครับ
ขอเพียงแค่ลูกค้ามีต้นกล้านะคะสามารถแลกเงินดาวน์ได้สูงถึง 100,000 บาทนะคะเพราะที่นี่คือ
สามเหลี่ยมออโต้ครับ
สามเหลี่ยมออโต้ค่ะ นี่เลยค่ะด้านในอ้าว พี่ปาล์มพี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอา มาพัก
พักอะไรเรามาอู้งานใช่ไหม
<laughs> มันหอมอ่ะ
โอ้โหตาเยิ้มเชียวนะ
<laughs>